มาเจอกับ Everest คันนี้เลยนะคะ เป็น Everest รุ่นสปอร์ตค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะคะ คันนี้สีขาวนะคะ เป็นสีขาวมุกนั่นเองนะคะ พี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ แต่งออกมาได้หล่อเลยนะคะ แนวทรงสุลต่านนั่นเองค่ะ มาเริ่มดูกันเลยว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ แล้วก็ใส่โลโก้นะคะ เป็นรูปม้าแบบนี้เลยนะคะ สีขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะคะ สามจุดแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ กระจังหน้าสวยมากๆนะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะคะ ถัดมาก็เป็นไฟนะคะ แอล อี ดี นะคะ สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ สวยมากๆ ดูดีมากๆ ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นไฟตัว C นะคะ C cam นั่นเอง มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็ตัวครอบนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็น เอเวอเรสต์นะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยนั่นเองจ้า ถัดมาด้านล่างค่ะ เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์นั่นเองนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูฮาหรูฮาหลามากเลยนะคะ พี่ๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปครองรับรองว่าดูหรูหราแน่นอนนะคะ ลงจากรถมานี่รับรองว่าเป็นแบบทรงสุลต่านนั่นเองนะคะ หนุ่มหล่อสาวหล่อสาวสวยนะคะ อ่า สวยๆเลย ซุ้มล้อนะคะ เป็นของวิกเตอร์นะคะ ไซส์อยู่ สาม นิ้วนะคะ แล้วก็มาดูช่วงล่างกันหน่อย เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender นะคะ แล้วก็เปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender ตัวนี้นะคะ ใส่ อ่า โช้คนะคะ ปรับแปดนะคะ โอ อี เอ็ม นั่นเองนะคะ ใส่แบบสวยๆ โหลด สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางโตโยนั่นเองค่ะนะแบบนี้เลยนะคะ เป็นยางโตโยลายแม็กก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ เปลี่ยนเป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองค่ะ เบรกไฟฟ้าจานเดิมเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ มิลนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น สี่ร้อยสิบ มิลเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันเลยด้านข้างนะคะ แก้มข้างนะคะ จะมีตรงช่องนะคะ ระบายนะคะ ความร้อนนะคะ ออกมาจากตัวรถ แล้วก็คลิปด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงา กระจกข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในตัวเลย มองเห็นได้เด่นมากๆ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วหลังคาสีดำนะ แล้วก็แรปครึ่งคันนะคะ เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ใส่ข้อเบ้ารองมือนะคะ สีดำเงานะคะ กันรอยนั่นเองจ้า ด้านข้างนะคะ มีตัวอะคริลิกค่ะ เป็นคำว่าสปอร์ตบันไดข้างสีดำ ทำความสะอาดง่ายมากๆเลย อ่ะ มาดูล้อด้านหลังหน่อย เปลี่ยนเป็นเบรกไฟฟ้าเช่นเดียวกันสีแดงๆนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว อ่ะ ยางไซส์เดียวกันกับด้านหน้าเลยนะคะ มาต่อกันเลยด้านหลัง อ่ะ เริ่มจากสปอยเลอร์เลย อันนี้ลูกค้าใส่ครอบเพิ่มนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามนะคะ มากับตัวรถอยู่แล้ว ใส่ตัวครอบอีกต่างหากนะคะ และด้านท้ายนะคะ ไฟนะคะ Full แอล อี ดี แบบนี้เลยเต็มระบบ แล้วก็มีไฟคาเย็นค่ะพี่ๆยาวถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็มีคำว่า Everest นะคะ เป็นไฟเช่นเดียวกันนะคะ ใส่ครอบให้รถดูมีมิติมากขึ้น ตรงนี้นะใส่ข้อเพิ่มเติมเข้ามาเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ท่อแต่งนะคะเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ หรือว่าเราจะปรับเป็นสีดำเงาหรือสีดำด้านก็ได้ มาดูภายในกันหน่อยนะคะ เนี่ยของเยอะมากๆเลย ของเยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆเอียนเปิดฝาท้ายดูก่อนดีกว่า อ่าเปิดฝาท้ายให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เรากดปุ่มนะคะ ตรงฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดแบบนี้เลย ภายในขนของได้เยอะนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยทีเดียว พี่ๆดูสิภายในนะคะ ขนของได้กันแบบนี้เลยนะคะ ดูนะ คือภายในเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถพับเบาะแถวที่สามแล้วก็แถวที่สองนะคะ นอนได้เลยนะ เวลากดปุ่มปิดก็กดตรงนี้ได้เลย อ่ะ แล้วมีสัญญาณเตือนนิดนึง ปิดฝาท้ายแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะพี่ๆ เรามาต่อกันที่ภายในของตัวรถหน่อยค่ะ อ่าเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีดำนั่นเองนะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำตัดกันกับสีเบจแบบนี้เลย หน้าจอนะคะ ไซส์อยู่ที่ สิบ นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ มีที่ชาร์จ wireless เกียร์ออโต้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิด แล้วก็เป็นเบรกไฟฟ้าด้วย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ถึง สี่ ทิศทางนะคะ แล้วก็มี push start แล้วก็เป็นไฟออโต้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ใครอยากได้นะ ในรุ่นของ Everest รุ่นสปอร์ตนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเจอหน้าเซลล์วันรับรถนะคะ ใครอยากได้ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ